ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน One Piece Card Game หนึ่งครั้งนะอยู่พวกเราทีม Fury.D นั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้มาใน show match ฮะทางฝั่งซ้ายฮะ S จาก เอส ที สิบสามครับผมเล่นโดยคุณร้อยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งขวานะครับผมอุตานะฮะเล่นโดยผมเอง Fury.D ครับผมเลือกไปก่อนเรียบร้อยนะครับผมทางฝั่งที่ไปก่อนนะผมจะเป็นทางฝั่ง S นะฮะ ก็เดี๋ยวพักชมสิ่งสวยงามสักครู่เดียวครับผม
ก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของตอนสับ deck นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรานะผมตอนนี้มีระบบ Membership แล้วนะครับผมทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะผมโดยที่จะมีราคา tier ตามนี้เลยนะผมที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท และหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของอีโมจิไว้ใช้เล่นกันได้ด้วยนะฮะและเพื่อเป็นการสนับสนุนตัวเจ้าของช่องและทีมตัดต่อนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะอยากที่จะสนับสนุนมาโดยตรงเลยนะผมก็สามารถที่จะ donate ผ่าน tipme dot com ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม
กลับเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับผมทั้งฝั่ง เหมือนทางฝั่งของอุตตะเลือกที่จะ keep นะครับผมส่วนทางฝั่งของ S เนี่ยเลือกที่จะ mulligan นะครับ ก็มาดูกันฮะว่าจะได้มือที่ตัวเองต้องการไหมฮะ เปลี่ยนมือเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เลือกไม่ได้แล้วนะครับผม จังหวะนี้ life สี่ทั้งคู่หนึ่งด้ง active ฮะแล้วผ่าน turn นะฮะทางฝั่งของ S ฮะเข้า turn ทางฝั่งอุตตะสองด้ง active ครับผม แล้วได้สองลงมาครับผมเป็นลูฟี่ฮะ ลูฟี่ฟิล์มฮะเปิด top สามใบฮะหยิบฟิล์มหนึ่งใบขึ้นมือฮะเอาขึ้นมาเป็นแชงคอสิบเลยครับผม แล้วผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งของ S ฮะ สามด้ง active ฮะ leader เคาะมาห้าพันขอเคาน์เตอร์พันเดียวฮะ และได้มาเป็นตัวของโอทามะเคาน์เตอร์สองพันฮะแล้วโอ้โหซันจิพิราฟเลยฮะทางฝั่งของ S ฮะจั่วการ์ดสองใบฮะ เพิ่มจำนวนการ์ดบนมือไปก่อนฮะ เข้า turn ทางฝั่งของอุตะฮะ สี่ด้ง active ฮะ มีแค่ leader พร้อมตีฮะและติดสองด้งให้ leader ฮะเคาะออก เจ็ดพัน แล้วเหมือนจะกดเอฟเฟกต์ครับผม แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบฮะ ลด power สองพัน แต่ไม่มีนะครับผมแล้วเอาด้งมา rest ฮะ ได้เคาน์เตอร์มาสาม สามพันฮะ แล้วลูฟี่มาอีกใบฮะเปิด top สามใบฮะ เอาขึ้นมือมาเป็นไอซ์นะครับผม จาก เอส ที ศูนย์ห้า ครับผม ใบแรมด้งฮะ กลับเข้า turn ทางฝั่งของ S ฮะ ติดสองด้งให้กับ leader ฮะกด skill ครับผมเปิด top ห้าใบฮะหยิบเอา character cost ห้าหนึ่งใบไปปลดที่ life ครับผม แล้วไม่เจอนะฮะโอ้โหแบบนี้ไม่ค่อยดีเลยฮะ แล้วเอา leader หวดออก เจ็ดพัน ครับผมทางฝั่งอุตา take ไปฮะลายหนึ่งมาเป็นกราฟครับผมเปิด top ห้าใบฮะเอาซันจิลูฟี่ซาโบล่างเล็กหนึ่งอ่าขออภัยฮะซันจิลูฟี่ซาโบ cost ห้าหรือต่ำกว่าหนึ่งใบขึ้นมือฮะ มันจะเอาขึ้นมาเป็นอ่าตัวของ S นะครับผม แล้วได้สองลงมา S ฮะ ผ่าน turn เลยครับผม เข้า turn ทางฝั่งของอุตาครับผม และ turn นี้มีเจ็ดด้งฮะ ติดหนึ่งด้งให้ leader ครับผม <coughs> ขออภัยด้วยฮะ และ leader ควรออก หกพัน ฮะ ทิ้งมือหนึ่งใบฮะ ทิ้งเป็นไอนะผม แล้วลด power สองพัน ไปที่ Ace ฮะ ได้วางผิดนิดหน่อยฮะ ลบ สองพัน ไปเลยฮะ แล้วได้ดงมาเลสฮะ คราวนี้บนบอร์ดดงแปดใบแล้วนะผม และลายหกฮะ โอ้โห ซาโบฮะ เค โอ เอาทั้งสองทิ้งไปเลยฮะ พอ เค โอ เอา power สี่พัน หรือต่ำกว่าฮะ โดยรวมฮะ บนบอร์ดนี่มีแต่ตัวน้อยๆฮะ ซาโบ เค โอ ทั้งบอร์ดเลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งคุณร้อยฮะผม ติดสองด้งฮะ เปิด top ห้าใบฮะ เอา character หนึ่งใบไปวางที่ top life ฮะ แล้วเหมือนจะเปิดได้ Ace ฮะ แต่ว่า Ace โดน เค โอ ไปก่อนฮะ ค่อนข้างน่าเสียดายเลยทีเดียวฮะ โอ้โห เอาซาโบโปะ top life เลยฮะ life ไปอยู่ที่ห้าเฉยเลยฮะ และ life ห้าฮะ เอา เจ็ดพัน หวดก่อนครับผม และไล่ห้าครับผม มาเป็นลูฟี่ฮะ ลูฟี่กดเอฟเฟกต์ฮะ trash life ฮะ บวก power สองพัน ฮะ แล้วถ้ามี life หนึ่งหรือมากกว่าฮะ ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม แล้วผ่าน turn ฮะ เข้า turn ทางฝั่งโอตาฮะ จากการ ramp ด้งสองทีฮะ turn นี้ไปอยู่ที่สิบด้งแล้วฮะ ค่อนข้างไวพอสมควรเลยฮะ แต่ว่าแลกมาจากการเสียมือครับผม แล้ว leader call ก่อน ห้าพัน ฮะ ได้ซาโบเคาน์เตอร์ หนึ่งพัน มา ซาโบ call เจ็ดพัน ฮะ ได้ life มาครับผม life สามต่อสามเท่ากันแล้วลงมาครับผม แชงฮะที่เสิร์ฟมาตั้งแต่ต้นเกมฮะ เค โอ เอาลูฟี่ทิ้งไปเลยฮะ โอ้โห เคลียร์บอร์ดฮะ แล้วผ่าน turn ฮะ เข้า turn ทางฝั่งของ Ace ฮะ ติดสองด้งฮะ ให้กับ leader ฮะ เปิด top ห้าใบฮะ กดเอฟเฟกต์ฮะ เอาเป็นยามาโตะฮะ ไปโปะที่ top life ครับผม ยังไงดีฮะ และเหมือนจะจ่ายสองให้จ่ายห้าครับผม มาเป็นลูฟี่ฮะ ลูฟี่กด trash life ฮะ จั่วนะผม บวก สองพัน และ trash life ครับผม บวก power ไป สองพัน นะ เพิ่มมือไปก่อนนะผม และลงที่เหลือมาฮะ ขวดออก เก้าพัน เลยฮะ ทางฝั่งอุตตะ take ไปฮะ life ตอนนี้เป็นสามต่อสองฮะ แต่บอร์ดทางฝั่งอุตตะนี่นำอยู่ฮะ มาดูกันฮะ turn นี้จะมีอะไรมาเคลียร์ลูฟี่อีกหรือเปล่าครับผม แต่ด้วยความที่ลูฟี่ยืน แปดพัน นะฮะ เท่ากับว่าเซโตะนี่เคลียร์ไม่ได้นะผมจะต้องลดพลังก่อนฮะ เอานะฮะ และ leader call ห้าพัน ฮะ ได้มาเป็นพุดดิ้งฮะ ซาโบหวดออก เจ็ดพัน ฮะ take ไปฮะ และตัวของแชงหวดออกฮะ take ไปอีกฮะ life เหลือหนึ่งแล้วไล่สิบลงมาเป็นลูฟี่ฮะ ลงมา rush ฮะ หมื่นหนึ่งฮะ take ไปอีกฮะ life เหลือศูนย์ฮะ turn เดียว take ไปสาม life แล้วฮะ ลำบากแล้วฮะทางฝั่งของเอสฮะ แล้วกดเอฟเฟกต์ลูฟี่ฮะ บวก สองพัน ฟรีๆไปก่อนฮะ แล้วลูฟี่หวดมา แปดพัน ฮะ ได้เคาน์เตอร์ สองพัน ไปสองใบไปก่อนฮะ กลายเป็น เก้าพัน ฮะ ติดสองด้งให้กับ Ace ครับผม เปิด top ห้าใบฮะ เอา Ace โปะครับผม แล้วยังไงต่อดีฮะ แล้วไล่สองฮะ X ล่างน้อยฮะ ลงมา trash ตัวเองครับผม เปิด top life เป็น Ace แน่นอนฮะ แล้วบวก power ให้ leader อีก สองพัน ครั้งเธอนะฮะ กลายเป็น เจ็ด ฮะ แล้ว Ace หวดต่ออีก เจ็ดพัน ครับ ลงมา rush นะครับผม take ไปฮะ life เหลือหนึ่งฮะ และไล่ห้าครับผม มาเป็น Ace อีกใบฮะ แปดพัน ครับผม take ไปอีกหนึ่งแล้ว เก้าพัน หวดมา แล้วขาดไม่ไหวฮะ โอ้โห ถืออยู่ แปดพัน ฮะ เรียบร้อยครับผม จบเกมกันไปครับ ผู้ชนะฝั่งของ Ace คูณร้อยนั่นเองฮะ โอ้โห หวดงัดตอนสุดท้ายชนะไปได้ครับผม โอ้โห มาเกมมาดีๆฮะ โดนพลิกบอร์ดเฉยเลยฮะ ทางฝั่งอุตะฮะ จบเกมกันไปครับผม